Ready set 3 2 1 go shoot เย้ ไปเลย มาสเตอร์ เลยมาสเตอร์ชนะ สวยได้
กากพี่นนท์กากพี่นนท์
1 คะแนน
อ๋อ
กาก
มา Ready set 3 2 1 go shoot ไป
เรียบร้อยแพ้อีกแล้วกาก
เอาสนามบินทัศน์ดิ
สนามบินทัศน์ก็ละสนามบินทัศน์ก็ยังชนะเหมือนเดิมครับ
เอาพี่นนท์ต้องชนะแล้วล่ะ
ผมมันเป็น Ready set 3 2 1 go shoot ไปเลยมาสเตอร์ โจมตี เฮ้ยมาสเตอร์เริ่มเซ
เออ
เย้พี่นนท์ชนะบุญกากด้วยบุญกาก
ชนะเป็นครั้งแรก เฮ้ย มาดิ Ready set 3 2 1 go shoot มาสเตอร์จัดการ
จำห้องน้ำตอนไปเที่ยวได้ไหม
มาสเตอร์โจมตีสวย
กิบบิดี้ถอย
อะไรเนี่ย
มา
เอาคว้าง
นะคุณน้ำหน้า
Beyblade ลงพื้นอีก
Ready set 3 2 1 go shoot
ไม่ออก
ตุย
เร็ว Ready set 3 2 1 go shoot
ไม่ออก
ไม่มีมือด้วยสุดยอด
โอ้ย
Ready set 3 2 1 go shoot อะไรนี่ทำอะไร
สนามเอียงด้วยเยี่ยม
เร็วดิ มา Ready set 3 2 1 go shoot ไปเลยมาสเตอร์ จัดการมัน เอ้ย สวย 4-1
ปกติคนเล่นต้องสู้กันและเหงื่อตกกูเหงื่อตกแทน <laughs> คนเป็นคนดูเนี่ย
คนดูเหงื่อตกแทนแล้ว
ลุ้นจัด
Ready set 3 2 1 go shoot เฮ้ยส่งมาดีว่ะแต่ว่ามาสเตอร์ยังไงก็คือที่หนึ่งไปมาสเตอร์โจมตี
ภาคเมทัลกับภาคเบิร์ส
เอื้อ
สู้กัน
เฮ้ยเริ่มเซแล้ว
เออ
อะไร หมุนขวานั่นนี่ Ready set 3 2 1 go shoot โอ้มาสเตอร์ชนะ
พูดผิดท่าไง
5-1ให้โอกาสให้โอกาส เร็วเร็ว
โอกาสนี้ชนะต้องชนะเลยนะ
ไม่
ไม่
แล้วก็เสียเพจอีก Ready set 3 2 1 go shoot
เด็กไม่ออก
ให้โอกาสครับ มาดิ Ready set
นี่
3 2 1 go shoot
อะไรสองตัวนี้
ไปโดน
ตัวที่แข็งแกร่งที่สุด
อะไร
<laughs> ไม่ออกด้วย
ชนะไป 6-2ไปดีชนะ